สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์ นะครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรเราจะมาสาธิตเอาความรู้ข้างคอกนะครับ มา แนะนำพี่น้องเกษตรกรเรื่องการใช้เข็ม ในจังหวะที่ว่าพี่น้อง มีเข็มอยู่ขนาดเดียว แต่ว่าอยากจะใช้ ฉีดเข้าใต้ผิวหนังวัวนะครับ สมมุติว่าพี่น้องมีเข็ม1นิ้วนะครับ เข็ม1นิ้ว แต่พี่น้องกะปริมาณ กะระดับไม่ถูก แล้วก็ดึงหนังวัวก็ไม่ชำนาญสำหรับผู้หญิงสุภาพสตรีอะไรอย่างนี้นะ ก็แนะนำนะครับ แนะนำให้พี่น้อง FC ทำวิธีนี้นะครับ โดยที่การที่เราไม่ต้องไปซื้อเข็มครึ่งนิ้วนะครับ เข็มครึ่งนิ้วไม่นิยมแพร่หลายใช้งานทั่วไปนะครับ นะเราก็กะ ปริมาณว่ากะขนาดว่าเนี่ยครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วขนาดไหนเราก็ตัดปอกออกนะครับ นะ พี่น้องใช้กรรไกร ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หล่นนะครับหล่นหล่นหล่น นี่สาธิตกันสดๆเนาะ <laughs> มีการหล่นบ้างนะครับ ในตัดออกเลยนะครับ ตัดปอกออก ตัดตรงๆนะ ผมมือไม่แข็งแรงเอาแม่ผู้ช่วยมาช่วยเลย เอาตัดครึ่งเนี่ย ตัดที่รอยเก่าเนี่ย แล้วจับมันไว้ด้วย ตัดเลยปุ๊บโอเค เนี่ยครับพี่น้อง FC ครับ เราก็ตัดให้เหลือแค่นี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็ตัดออกไปครึ่งนิ้วนะครับ ตัดออกไปครึ่งนิ้ว เราก็จะใช้ทีนี้เราก็ใช้ฉีดเข้าใต้ผิวหนังโดยที่ไม่ต้องดึงผิวหนัง ปลอกที่ตัดไปแล้วนะครับ เราก็มาสวม เข้าเข็มเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เห็นไหมดูด้วยเห็นไหม เนี่ยครับ เห็นชัดไหมครับ นี่นะครับ มันก็จะโผล่เข็มมาครึ่งนิ้ว พี่น้อง FC ก็ใช้สวมกับสลิงได้เลย นะครับ ถ้าเราจะฉีดเข้าใต้ผิวหนัง โดยเฉพาะ Ivomec F นะฮะเราจะฉีดเข้าใต้ผิวหนังวัว นะฮะวัวเราก็จิ้มเข้าไปมิดเข็ม พอเราจิ้มไปมิดมันก็จะไปชนที่ปลอกนี้นะฮะ ทีนี้เราก็เดินยาได้เลย เพราะหนังวัวจะหนาประมาณครึ่งนิ้ว นะหนาประมาณแค่นั้น เราจิ้มลงไปเนี่ย แล้วเวลาเดินยาเนาะพี่น้อง FC ให้พี่น้อง FC สังเกตนะครับ เมื่อจิ้มเข็มลงไปมิดแล้วเราจิ้มตรงๆนะครับ อย่าเฉียงอย่างนี้ อย่าช้อนขึ้น อย่าช้อนลง ให้จิ้มไปตรงๆ แล้วก็ปักตรงๆไปให้มิดเข็มนะครับ แล้วเราก็เดินยา นะฮะเดินยาเนี่ยครับ เราเดินยาถ้ามันตึงมือมาก ถ้ามันตึงโอ้โหดันเท่าไหร่ก็ไม่ลงอย่าทำนะครับ ให้ขยับเข็มลงไปอีกนะครับ ให้ขยับเข็มลงไปแล้วก็ค่อยๆเดิน ถ้าเดินยาคล่องเมื่อไหร่ค่อยเดินต่อค่อยเดินยานะครับถ้าเดินยาแล้วมันแน่นมากมันตึงมากอันนั้นยาจะไม่เข้าชั้นใต้ผิวหนัง นะเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าเดินยานะต้องให้เดินยาให้ยามันไหลลื่นลงไปให้มันคล่องลงไปถึงจะได้นะครับ นะย้ำนะครับถ้ามันทำแล้วมันยังไม่ได้ขนาดเราก็เปลี่ยนจุดแทงก็ได้นะครับเปลี่ยนจุดแทงเพราะว่าหนังวัวก็จะหนาประมาณครึ่งนิ้วนะครับสำหรับพี่น้องที่ดึงหนังไม่เป็นนะครับดึงแล้วจะทะลุบ้างอะไรบ้างแต่สำหรับควายนะครับควายหนังหนามากไม่ต้องตัดปอกนะครับให้ใช้เข็ม1นิ้วเบอร์18เลยนะครับจิ้มมิดเข็มก็จะอยู่ชั้นใต้ผิวหนังควายพอดีเนาะ นะครับ ทีนี้สมมุติว่า พี่น้อง FC ไม่มีเข็มเบอร์อื่นเลยมีแต่เข็มนิ้วครึ่งเบอร์18นะครับมีแต่เข็มตัวยาวตัวนี้ เราก็ตัดปลอกได้เหมือนกันถ้าเราจะใช้1นิ้ว เราจะใช้1นิ้วฉีดในควายแต่พี่น้อง FC ไม่มีเข็ม1นิ้วเนาะมีแต่เข็มนิ้วครึ่งเบอร์18ก็ให้พี่น้อง FC ตัด1นิ้วครับ ตัดปลอกทิ้งไป1นิ้วนะ ช่วยหน่อย ผู้ช่วย เราก็ตัดทิ้งไป1นิ้ว แค่นี้ โอเค เนี่ยครับพี่น้อง FC ได้แล้วเราได้มาแล้ว สำหรับเข็มถ้าเราไม่มีเข็ม1นิ้วแต่ว่ามันมีเข็ม1นิ้วครึ่ง เราก็ไม่ต้องวิ่งไปหาซื้อครับใช้เข็มนิ้วครึ่งเนี่ยครับ เอามาประยุกต์ใช้นะเอามาทำอย่างนี้แล้วก็ สมมุติว่าเราจะใช้เข็ม1นิ้วนะครับฉีดในหนังควาย นะครับเราก็ทำเข็มให้ยาว1นิ้วนะครับ แล้วก็ตัดปลอกนะฮะตัดปลอกออก1นิ้วนะฮะกะดูนะแล้วเราก็ ปักลงไปมิดเข็มเดินยาได้เลยในกรณีควายที่เราจะฉีดใต้ผิวหนังเราจะต้องใช้1นิ้วนะครับเบอร์18เท่านั้นนะครับสำหรับการฉีดยาถ่ายพยาธิเนาะ <coughs> นะครับ แล้วยาพยาธิ พวก เม็ดเลือดนะครับยาพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้เข็ม1นิ้วเบอร์18 1นิ้วครึ่งเบอร์18ในกรณีควายนะครับในกรณีควายนะในกรณีวัวนี้เราใช้แค่1นิ้วพอ ถ้าเกิดว่าจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อวัว เราก็ใช้เข็ม1นิ้วเบอร์18เต็มเข็มนะครับไม่ต้องตัดปอกนะใช้เข็มล้วนๆเลยเอาปอกออกนะครับ อันนี้ในกรณีที่ พี่น้อง FC ไม่สะดวกมีเข็มขนาดเดียวแต่จะประยุกต์ใช้นะเราตัดให้เท่าที่เราจะฉีดแต่การฉีดยาย้ำนะครับอย่าฉีดเฉียง อย่าฉีดเอียงอย่าฉีดช้อนขึ้นช้อนลงไม่เอานะครับให้ปักตรงๆไปแล้วเราก็กะว่าเราจะใช้เข็มเบอร์อะไรหวังว่าพี่น้องคงก็เข้าใจนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะแถมให้พี่น้อง FC นะครับอยากจะแถมให้พี่น้อง FC ว่า พี่น้อง FC จะฉีดยาปริมาณเท่าไหร่ควรจะเลือกใช้ syringe ให้ตรงกับปริมาณยานะครับอย่างสมมุติว่าพี่น้องฉีดพวกตระกูล Ivomec F หรือว่ายาที่ไม่ถึง10 cc ให้พี่น้องใช้ syringe 10 cc ขนาดนี้นะครับ นะ syringe 10 cc ขนาดนี้นะเพราะว่า มันจะเดินยาง่ายนะครับมันจะเดินยาง่ายแล้วมันจะถนัดมือ แล้วก็ ยาก็เราจะ ดูมันจะมีปริมาตรวัดชัดเจนนะครับตัวเลขนี้คือ1มิลลิลิตรนะครับ1มิลลิลิตรหรือ1ซีซีนั่นเองนะ1ซีซีกับ1มิลลิลิตรนี่ค่าตัวเดียวกันเพียงแต่เรียกคนละอย่างกันนะครับ1ซีซีก็เป็นภาษาอังกฤษ1มิลลิลิตรก็เป็นภาษาไทยเนาะนะพี่น้อง FC เข้าใจใช่ไหมครับตัวนี้ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ถ้าเราจะฉีดยานะครับถ้าเราจะฉีดยาที่มันมีปริมาณมากอย่างเช่นยาถ่ายพยาธิเม็ดเลือดหรือยาบำรุงเนี่ยมันมากกว่า10ซีซีให้พี่น้อง FC หาซื้อ syringe ขนาด20ซีซีมาใช้นะครับแต่มันสามารถฉีดได้ถึง25นะ จุดฉีดยานะครับพี่น้อง FC ไม่ควรจะเกิน25ซีซีนะครับแต่ละ1จุดนะถ้าพี่น้องจะฉีด50ซีซีให้พี่น้อง แบ่งฉีดเป็น2จุดนะครับให้พี่น้องแบ่งฉีดเป็น2จุดจุดละ25ซีซีก็พอได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้แค่20ซีซีจุดหนึ่งนะฮะแบ่งฉีดนะแต่ถ้าฉีด50ซีซีเนี่ยเราจำเป็นจะต้องฉีด25มันจะได้เจ็บแค่2ครั้งนะครับ นะ หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะ ถ้าพี่น้องจะใช้ยา50ซีซี นะยาบางอย่างเราสมควรจะต้องใช้50ซีซีพี่น้องอาจจะไม่ใช้ syringe นี้ดูด2ครั้งเราใช้ syringe ใหญ่เลยมันมี syringe 50ซีซี เราก็ดูดมา50ซีซีแต่ syringe นี้สามารถใส่ได้ถึง60ซีซีนะครับ นะใส่ได้ถึง60ซีซีแต่เราจะฉีด25ซีซีเราก็ฉีดไปจุดหนึ่งแค่25นะครับแล้วเราก็ดึงออกแล้วเราก็ย้ายไปฉีดอีกจุดหนึ่งอีก25อย่างนี้ก็ได้นะครับคือยา50ซีซีเนาะ แล้วในกรณีที่พี่น้องจะใช้ฉีด100ซีซีประเภทน้ำเกลือนะครับมันก็มี syringe 100ซีซีอีกนะครับ syringe ขนาด100 200มีนะน้ำเกลือนี่เราสามารถฉีดจุดเดียวได้250ซีซีนะครับจุดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นให้พี่น้องหา syringe ที่เหมาะสม กับงานที่เราจะทำนะครับ นะแล้วก็อย่างเช่นพวกวัคซีนนี้อยากจะให้พี่น้อง คือยาอะไรก็ตามแต่นะครับถ้าเราใช้น้อยๆอย่างเช่น 1-2 ซีซีเนี่ยให้พี่น้องหา syringe 3 ซีซีมาไว้ใช้มันมี syringe 5 ซีซีกับ3 ซีซีมันจะละเอียดมากนะครับแล้วมันจะดูดยาได้มันจะดันยาได้ครบนะฮะอย่างเช่นวัคซีนเนี่ยเราฉีดอย่างมากก็แค่2 ซีซีนะครับ2 ซีซีเราใช้ syringe 3 ซีซีก็ได้นะครับมันก็ดูดมาแค่2 ซีซี และเข็มฉีดวัคซีนนะครับพี่น้อง FC ไม่ควรใช้เข็มเบอร์18ยาว1นิ้ว2นิ้วนี่ไม่ควรจะใช้ให้พี่น้อง FC เปลี่ยนไปใช้เป็นเข็มเบอร์21นะฮะ เบอร์21มันจะเล็กมันจะไม่เจ็บมันจะ เหมือนเป็นเข็มที่ฉีดยาคน แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราฉีดเข้าไปแล้ว รูเข็มมันจะเล็ก วัคซีนหรือยาหรือฮอร์โมนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ย้อนกลับมานะถ้าเข็มใหญ่เนี่ยมันจะย้อนออกมาเป็นเลือดพอเลือดไหลนั่นแหละครับยาไหลออกมาหมดแทนที่ ร่างกายสัตว์จะได้วัคซีนเต็มที่จะได้ฮอร์โมนเต็มที่กลายเป็นว่ามันไหลออกมาพร้อมเลือดหมดนะครับซึ่ง ไม่นิยมผมเองผมไม่นิยมใช้นะปกติผมใช้ที่ฟาร์มผมจะใช้เข็มเล็กๆนะครับแล้วก็ syringe เล็กๆฉีดยา1 ซีซี 2 ซีซีเนี่ยจิ้มเข้าไปนะครับมันมีเข็มเบอร์21เนี่ยมันมีขนาดนิ้วครึ่งก็มี นะถ้ายาตัวไหนที่เราจะต้องฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ถ้าเป็นควายเราก็ควรจะใช้เข็มเบอร์21ยาวนิ้วครึ่งนะครับฉีดเข้าไปมันก็จะเข้ากล้ามเนื้อนะฮะ ตัวไหนฉีดเข้าใต้ผิวหนังเราก็ใช้เข็มเบอร์21ยาว1นิ้วเนี่ยแหละครับหรือว่า ในกรณีวัวนะครับกรณีวัวเราต้องการอยู่ใต้ผิวหนังเราก็ตัดเข็มตัดปลอกเข็มอย่างที่ทำเมื่อกี้นะครับไม่ต้องไปหาซื้อเข็มครึ่งนิ้วให้เป็นภาระนะเข็มครึ่งนิ้วค่อนข้างจะหาซื้อยากพอสมควร นะครับเราตัดปลอกเอานะครับพี่น้อง อันนี้เป็นความรู้ข้างคอกของซันดาฟาร์มที่ใช้มาตลอดเวลาที่เลี้ยงสัตว์นะครับนะหวังว่าวันนี้พี่น้อง FC คงจะได้รับสาระในการสาธิตไปนะครับถ้าพี่น้องไม่เข้าใจก็ ค่อยคุยกันในไลฟ์สดหรือว่าทางไลน์กลุ่มก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ